ช่างแฟรงค์ครับ iPad โดนน้ำมาครับผม ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับผม ซ่อมได้ไหมครับ ค่าซ่อมเท่าไหร่ครับช่าง
iPad Pro สิบเอ็ด นะครับ รุ่นนี้ซ่อมง่ายๆ เปลี่ยนตัวชาร์จก็หายแล้ว
iPad Pro สิบเอ็ด เอ็ม สี่ ลูกค้าเอาเครื่องมาให้ทางร้านเช็คให้ แจ้งว่าชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ช่างได้ทำการเช็คแล้ว ตรงก้นชาร์จโดนน้ำมาจริงๆ
นี่เจอตัวปัญหาแล้ว เห็นไหม คราบน้ำเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใหม่ เป็นง่ายมาก
ลูกค้าไม่อยากเสียเวลาเข้าศูนย์ เลยให้ทางร้านเปลี่ยนให้เลย iPad iPhone รุ่นใหม่ๆ แบบนี้ทางร้านก็มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนนะครับ ทางร้านใช้เป็นอะไหล่แท้จาก Apple เปลี่ยนแล้วไม่ขึ้นแจ้งเตือน ซ่อมกับที่ร้านได้งานคุณภาพ แถมมีบริการหลังการซ่อมรับประกันให้นะครับ เคสนี้ใช้เวลาซ่อมไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง รอรับกลับได้เลย ถ้า iPhone iPad ของลูกค้ามีอาการเสียอยากซ่อมแวะมาที่ร้าน MacUp Studio ขอนแก่น มีทั้งสาขาแฟรี่และสาขากังสดาล หรือลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถส่งซ่อมกับที่ร้านได้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามที่ inbox ได้เลยนะครับ
งานง่ายๆสบายมูหมู รับประกันงานคุณภาพด้วย ราคาโคตรถูก รอรับได้เลย